ที่สำคัญที่สุดที่อยากจะให้มีการเปิดไต่สวน ก็เพื่อเป็นจังหวะในการขอให้มีการเบิกตัวอาจารย์สุรพลนิติไกรพจน์ ไปเบิกความเพื่อตอกประตูฝาโลงว่าไอ้กระบวนการภายในของกกต.เนี่ยมันไม่ชอบถูกไหมฮะนี่คือประเด็น
ก็เป็นประเด็นรวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับ
โอเคและที่สำคัญที่สุดบังเอิญอาจารย์สุรพลนิติไกรพจน์มีอีกหนึ่งตำแหน่ง ก็คือเป็นที่ปรึกษากฎหมายของคณะกรรมการกกต.ด้วยใช่ไหมครับ
ถูกครับ
นี่จะทำให้พยานบุคคล ดร.สุรพลมีน้ำหนักในการพิจารณามากขึ้นใช่ไหมนี่คือหมัดเด็ดที่คิดไว้อยู่ในใจว่ามันน่าจะทำให้เกมมันเปลี่ยนได้คิดอย่างนั้นอยู่ใช่ไหมฮะ
เราคาดเช่นนั้นไหมคะ
ก็อันนี้ก็คือแน่นอนครับตามที่เราเคยแถลงไว้นี่คือเป็นหนึ่งในประเด็นสำคัญ
โอเค หนึ่ง
ค่ะ
นะครับ
ในประเด็นสำคัญ
อืม
แล้วก็พอดีว่ามันมาเกี่ยวข้องกับ
ประเด็นสำคัญ
ประเด็นที่เราค้นพบตอนที่เราตรวจพยานหลักฐานเพิ่มเติม
ครับ